ใครได้ดูข่าวนี้บ้างคะทุกคนข่าวที่มี ชายวัย 31 ปีเสียชีวิตในโรงพยาบาลที่เมื่อวานเขามาออกรายการโหนกระแสกันนะเนาะ เหตุเกิดที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคน ซึ่งต่อมาก็ได้ทราบรายละเอียดว่านายแพทย์ธนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ลงโทษเจ้าหน้าที่2คนเนี้ยเพียงแค่สั่งพักงานเท่านั้นเองทั้งที่การกระทำมันส่อไปว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุทำให้ผู้อื่น ได้รับความสูญเสียก็คือถึงแก่ชีวิตเลย คือมันไม่ได้เป็นการที่แบบว่าแค่แขนหักขาหักอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เขาเสียชีวิตแต่2คนนี้แค่ถูกสั่งพักงานเองเหรอชาวเน็ตต่างก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากค่ะทุกคน นะเราไปดูรายละเอียดของข่าวนิดนึงเขาบอกว่าจากกรณีที่มีชายวัย 31 ปีเสียชีวิตในโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเบื้องต้นมีการตรวจสอบแล้ว ตามใบหน้าเนี่ยค่ะทุกคนหลายจุดก็จะมีแผลฟกช้ำดำเขียวทำให้ครอบครัวญาติพี่น้องเนาะก็เกิดความสงสัยค่ะก็เลยได้มีการนำร่างส่งไปตรวจนะคะนายสะอาดเนี่ยผู้เสียชีวิตชื่อนายสะอาดส่งไปตรวจชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจผลชันสูตรออกมาปรากฏว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของนายสะอาดเนี่ยสันนิษฐานว่าสมองได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทกด้วยของแข็งทำให้ครอบครัวยิ่งมั่นใจว่านายสะอาดถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจนกระทั่งมีการเปิดคลิปกลางรายการโหนกระแส ในขณะที่นายสะอาดผู้เสียชีวิตได้เดินออกจากเตียงและถูกเจ้าหน้าที่พยาบาล4คนรุมจับทุ่มและทุบตีตามที่มีการนำเสนอข่าวนั่นแหละคลิปทุกคนน่าจะได้ดูถ้าใครได้ดูข่าวถ้าไม่ได้ดูลองไปย้อนดูนะคะของโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัยนี่แหละ โดยสาเหตุที่ นายสะอาดเนี่ยผู้เสียชีวิตเข้าโรงพยาบาลมารับการรักษาเนี่ย สาเหตุก็คือจากการที่เขาตัดสินใจที่จะหักดิบเลิกดื่มเหล้าค่ะแล้วก็เกิดอาการช็อกก็อารมณ์ประมาณว่าลงแดงนั่นแหละทุกคน อันเนี้ยเราเข้าใจเลยนะเราเคยมีน้องชายเป็นลูกอาเนี่ย นางก็อารมณ์ประมาณหักดิบนี่แหละทุกคนมันก็จะมีอาการประมาณอย่างเงี้ย ก็คือทุรนทุรายจะต้องกินให้ได้จะต้องเอามาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งที่เจ้าหน้าที่ บุรุษพยาบาลคุณหมอจะทำได้นั่นก็คือช่วยแบบเหมือนกับว่าล็อกตัวเขาเอาไว้กับเตียงอะไรอย่างเงี้ยคิดออกไหม แต่เมื่อทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วทุกคนต่างก็มองแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแต่การกระทำในคลิปนี้มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ คนป่วยหนึ่งคนซึ่งดูแล้วไม่แข็งแรงเดินงนเงียนงนเงียนเจอกับเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาล2คนที่แบบพยายามจะล็อกเอาไว้ไม่แน่ใจว่าใช่ก็น่าจะใช่บุรุษพยาบาลนะเนาะ ล็อกเอาไว้แล้วจริงๆถ้าล็อกตัวได้แล้วก็แค่เอากุญแจมือมาล็อกก็น่าจะจบไหมไม่เห็นจะต้องไป ทำตามในคลิปเลยเนาะมีการ จับทุ่มทุบตีนู่นนี่นั่นตามที่เราดูในคลิปนะ นี่มันคือเป็นการทำเกินกว่าเหตุเกินไปเหมือนกับคุณบันดาลโทสะอะไรคุณมีเหมือนคุณมีประเด็นอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรคนบอกแบบนี้เลยนะคะนั่นแหละนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทางญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือบอกว่าไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะซึ่งต่อมาเมื่อวานนี้นายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ก็ลงพื้นที่ค่ะไปมอบสิ่งของให้กับญาติของนายสะอาดผู้เสียชีวิตพร้อมกับสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็ยังมีการเปิดเผยข้อมูลต่ออีกว่าอันดับแรก นายแพทย์ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น และก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งจากคลิปเหตุการณ์ที่สื่อมีการนำเสนอนั้นก็ต้องมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุซึ่งจริงๆแล้วการกระทำในเรื่องนี้บางครั้งก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่หน่วยงานเองก็ปัดความรับผิดชอบไม่ได้และอาจจะเป็นเรื่องของการขาดทักษะของเจ้าหน้าที่ในการดูแลพยาบาลผู้ป่วยซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจะได้สั่งพักงานเจ้าหน้าที่2คนที่ปรากฏในสื่อแล้วและจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ต่อไปโรงพยาบาลกันทรลักษณ์ตอนนี้นะอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลซึ่งยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์และในส่วนของการ ชี้แจงนั้นทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรลักษณ์ก็จะได้ทำการชี้แจงในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตนก็ได้บอกกับทางญาติว่าในเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าทางเราจะเข้าข้าง คนผิดใครผิดก็ว่าไปตามผิด อีกทั้งเรื่องของการเยียวยาตามมาตรา 41 ของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่มีอยู่ตามสิทธิ์ก็จะดำเนินการให้และส่วนที่เหลือก็จะพูดคุยกับญาติของนายสะอาดผู้เสียชีวิตว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้ทุกคน พอได้ดูข่าวนี้พอได้ฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างคะ ต่อจากนี้เราจะแบบ เหมือนแบบโอ๊ยเหมือนกับไว้ใจใครไม่ได้เลยเนาะไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนตำรวจเอ่ยทหารเอ่ยครูเอ่ยอะไรเอ่ยบางทีมันก็นะมันก็มีทั้งคนที่แบบมันก็เหมารวมไม่ได้นะเนาะแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไว้ใจใครไม่ได้เลยนี่นา เพราะนั้นเหมือนกับว่าเวลาเราไปหาหมอไปพบแพทย์อะไรเงี้ยบางทีก็คงต้องมีญาติอะไรไปด้วยอย่างนี้ใช่ป่ะแต่เขาก็กันไม่ให้ญาติอยู่ด้วยใช่ไหมกรณีแบบนี้มันก็คือต้องแยกอะ ก็คงต้องฝากถึงเจ้าหน้าที่นะเนาะบางที เราเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยนะเหนื่อยค่ะเราเข้าใจโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐอะคนไข้จะเยอะมากมากจริงๆแต่ก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องมีสตินะเนาะ ต้องพยายามแบบ ไม่รู้สิถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองแบบรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ไม่ได้ไม่ถนัดกับงานบริการเป็นคนที่ใจร้อนเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยเราไม่เลือกทำเลยนะงานบริการโดยเฉพาะแบบเนี้ยเพราะว่าคนไข้นะเนาะ คนไข้ก็คือคนที่แบบ เหมือนเขาก็ไม่มีสติแล้วอะส่วนมากคิดออกไหมก็จะงอแงงงองแงงก้องแกงใช่ปะเพราะนั้นคนที่เป็น เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลคุณหมอหรืออะไรก็แล้วแต่บุรุษพยาบาลก็แล้วแต่ก็คงจะต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วก็มีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างแบบโหแบบ พร้อมที่จะเจออะไรกับเรื่องแบบนี้แบบมากๆอ่ะคือพร้อมมากๆจิตใจคือต้องดีมากอ่ะ ต้องอ่อนโยนมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เราทำไม่ได้อะทุกคน